คิดถึงกูละสิพวกเวร สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar อีกแล้ววันนี้มาอยู่กับการเปิดหน้าทำคลิปอีกครั้งนะผมนะหลังจากล่าสุดที่เราเปิดหน้าไปนั่นก็คือคลิป รู้กับโด อี พี หนึ่งประวัตินิวเช็คนั่นเองนะผมนะเย่ปรบมือ ปัญญาอ่อน ถ้าเห็นชื่อคลิปกับปกคลิปเราก็จะรู้ดีแล้วครับว่าเราวันนี้เราจะมา react คลิปของตัวเองอีกแล้ว แล้วมันน่าสนใจตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะว่ามันคือการ react คลิปสิบอันดับตัวละครที่ตบทั้งดราก้อนบอลก็อ่าถ้าพูดอย่างนี้คุณก็น่าจะเห็นตามปกตามชื่อคลิปไปแล้ว แล้วมันน่าสนใจยังไง แล้วทำไมมึงต้องเข้ามาดู ก็เพราะว่าในคลิปมันคือการรีบทำไงล่ะ คลิปที่ผมทำสิบอันดับตัวละครที่ตบทั้งดราก้อนบอลนะ มันคือการรีบทำและมันเป็นการอธิบายที่ค่อนข้างชุ่ย ถามว่ามันอธิบายถูกไหม มันก็มีถูกบ้างแล้วก็ผิดบ้าง และอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ศัพท์ที่คนเขาไม่รู้ มึงจะพูดทำไมนะผมนะผมอยากจะถามตัวเอง ไม่รู้จะทำไปทำไมนะผมนะ แล้วก็ถามว่าทำไมคลิปนี้ต้องเกิดขึ้นมา ก็ต้องย้อนไปดูในไลฟ์ของสดของไอโต้ออโตบอทก็มันขอให้ผมทำนะผมนะว่า เออพี่พี่โด ทำ react สิบอันดับที่ตบอ่าของพี่คลิปของพี่หน่อยที่ตบอ่าทั้งตัวทั้งดราก้อนบอลอืม สิบอันดับตัวละครที่ตบทั้งดราก้อนบอลอะไรนะอืมพี่ react หน่อยเออ นะครับผมนะเออผมก็หวังคุณจะทำให้ก็โอเค วันนี้ก็จะถือวิสาสะทำเลย ไหนจะคลิปแนะนำคนในกลุ่มที่ไอเฟิร์สมันขอทำอีก ก็ไม่รู้ว่าไอเฟิร์สมันจะขออะไรกันนักกันนะอยากให้อยากให้ทำ <laughs> แนะนำคนในกลุ่มเนี่ย แต่ว่านะผมไม่ได้รู้จักคนในกลุ่มอ่าแชทที่พวกผมอยู่นะผมนะ ก็จะแนะนำที่เท่าที่ผมรู้นั่นเอง แล้วกูนอกเรื่องมาเยอะแล้วไป เราไปดูที่คลิปของเราเลย เรามักจะได้เห็นเทคนิคการต่อสู้ต่างๆ ความเวอร์วังของพลังที่ภาคหลังๆอย่างภาคซุปเปอร์ ก็เล่นระเบิดจักรวาลเป็นว่าเล่นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีตัวละครอีกมากมายที่สามารถเอาชนะทั้งดราก้อนบอลได้ เพียงแค่การโจมตีเพียงครั้งเดียว หรือไม่ตัวละครเหล่านั้นเพียงแค่คิดทั้งดราก้อนบอลก็เละเป็นจุนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับผม FODO RIE Morningstar วันนี้ผมจึงจะมานำเสนอ สิบ ตัวละครที่สามารถเอาชนะได้ทั้งดราก้อนบอล โดยผมอาจจะมีการพูดถึงเรื่อง tier ใน วี เอส Battle วิกิเล็กน้อยนะครับ คือคลิปนี้มันก็ทำตอนที่ตัวเองเริ่มรู้เรื่อง วี เอส แล้วนะ ทำไม ทำไมต้องใช้ tier มาอ้าง นะครับผมนะ คนก็จะรู้เรื่องไหม บางคนที่เขาไม่ได้ดู tier นะ โอเค เดี๋ยวผมปรับเรื่องความเร็วคลิปก่อนนะ เพราะว่าคลิปมันเดี๋ยวมันจะช้า และขอบอกไว้ก่อนเลย
เออ
ว่าผมไม่ได้เรียงตาม ศึกษาตรง speed และพลังทำลายของเครโทสดูดีๆ ปรากฏว่ามันสมควรชนะจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น พลังทำลายของแอตลาสยักษ์ที่ไททันที่เก่งที่สุดที่ตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ เขาสามารถทำลายเสาโลกที่ค้ำจุนจักรวาลนับพันได้อย่างง่ายดายและแอตลาสเองก็ยังสามารถแบกจักรวาลนับพันได้บนบ่าของเขา เป็นเวลา ยี่สิบ ปี โดยไม่เหน็ดเหนื่อยอีกด้วย และแน่นอนว่าแอตลาสสามารถทำลายจักรวาลนับพันที่อยู่บนบ่าของเขาได้ และเครโทสก็มีพละกำลังเยอะกว่าแอตลาสแถมเป็นฝ่ายเอาชนะแอตลาสได้อีกด้วย แสดงว่าเครโทสก็ทำลายเสาที่ค้ำจุนโลกไว้ได้เหมือนกัน เท่ากับว่าเครโทสมีพลังทำลายเยอะกว่าเซนโอ เพราะเซนโอเต็มที่ผลกระทบพลังที่เซนโอทำได้ก็คือ สิบแปด จักรวาล แต่เครโทสแค่ปาไปพันจักรวาล ส่วนเรื่องความเร็ว แน่นอนว่าเครโทสเร็วกว่าแบบไม่เห็นฝุ่นเลยแหละครับ เพราะว่าเครโทสสามารถหลบแสงของเฮลิออสได้ ซึ่งแสงของเฮลิออสมันส่องสว่างไปทั่วนรก ซึ่งในนรก
เนี่ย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  เนี่ย ตรงความเร็วเคโทสเนี่ยมั่วละหนึ่ง นะครับผมนะ ที่เขา cal ที่เขาคำนวณเป็น infinite ก็เพราะว่าอะไร เนื่องจากเอ่อ เฮอร์เมสสามารถหลบแสงของเฮลิออสได้นะครับผมนะ ซึ่งแสงของเฮลิออสสามารถเปล่งประกายไปทั่วนรก ซึ่งนรกมีขนาดเป็นอนันต์ แล้วเคโทสสามารถไล่จับเฮอร์เมสได้ เขาก็เลยปรับเป็น infinite เพราะแบบนี้ ไม่ใช่เพราะในคลิปพูด บอกว่าหลบแสงของเฮลิออสได้มันเป็นหลบได้ตอนไหนไอ้ควายเอ้ยเคโทสมันยังไม่เคยโชว์หลบเลย นะครับผมนะ มั่วแล้วหนึ่ง
โอลบเครโทส เกรแฮม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเกรแฮมถึงสามารถเอาชนะทั้งดราก้อนบอลได้ เพราะว่า tier ของมันแค่ low สอง C ซึ่งน้อยกว่าเซนโออีก เซนโอนี่ tier สอง C นะครับ แต่ว่าใจเย็นๆก่อน อย่าดูแค่ tier สิครับ เคียวของเกรแฮมมันสามารถลบแนวคิดได้นะครับ ใช่แล้วคุณฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลบแนวคิด เออ รู้อยู่ว่ามันถูกอยู่ แต่ แล้วใครมันจะไปรู้ว่าลบแนวคิดมันคืออะไร ถ้าคนเขาไม่ได้ตาม วี เอส นะ โอ้ ใครก็จะไปรู้ว่าลบแนวคิดมันคืออะไรด้วย เมื่อสองเดือนก่อนบอกกูที ย้อนเวลากลับไปต่อยตัวเองได้ไหมเนี่ย จริงอยู่ที่เกแฮมมันตีแต่ละคน แล้วใครมันจะไปรู้ว่าลบแนวคิดมันคืออะไร ถ้าคนเขาไม่ได้ตามเวสแบทเทิลวิกิ ขนาดคนที่ตามบางคนเขายังงงๆเลยเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดเนี่ย
ไม่ผิดหรอก ลบแนวคิด ซึ่งมันเป็นการลบที่รุนแรงมากที่สุด และตัวละครทุกตัวในดราก้อนบอลมันไม่มีความต้านทานต่อการลบแนวคิด ตัวที่ แปด ซาชาเนคราน สาวสวยหนึ่งในเมียของอาร์โนสเวอร์ดิโกที่เธอเนี่ยสามารถใช้เวนุสโดโนอาได้ ย้ำอีกครั้งว่าเวนุสโดโนอา ซึ่งมันก็มีพลังในระดับลบแนวคิดเช่นเดียวกันกับเคียวเคียวของเครแฮม แต่อยู่ในดีกรีที่สูงกว่าและแรงกว่าเคียวของเครแฮม อีกทั้งซาชาเธอยังมีเนตรมารที่ลบแนวคิดได้เหมือนกับอาร์นอสอีกด้วยโห เรียกได้ว่า
แล้วหมาตัวไหนมันจะ
เพียงแค่ซาชาใช้ตาหรือดาบก็จบเกมทั้งดราก้อนบอลแล้วนะครับ และซาชาเธอก็ยังมี skill อีกมากมาย ตัวที่เจ็ดอาโนซิวดีโกรสามตัวติดแล้วนะครับที่มาจากเรื่องใครว่าข้าไม่เหมาะสมเป็นจอมมารเนี่ยแหมขอโทษด้วยนะครับพอดีมันจำเป็นต้องใช้แหมก็ลูกรักนี่ต่อต่อเอาเถอะเถอะเข้าเรื่องต่อ
คือเอาจริงๆนะเอ้ยเอาจริงๆนะเอา tier สอง A มาเนี่ย มันก็ยำดราก้อนบอลแล้วนะ คือดราก้อนบอลถ้านับแค่ภาคหลักไม่นับซีโน่มันก็ตันที่สอง สอง C อ่ะมันก็เพิ่มขึ้นมีโอกาสน้อยมากที่จะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ แต่กว่า สอง A มาก็ ผมรู้สึกว่ามันยำนะ ไม่รู้อ่ะคือทำไมรู้สึกว่าเอาอาร์นอตมาเจอทั้งดราก้อนบอลรู้สึกว่ามันยำดราก้อนบอลมากเลย สอง A กับและแล้วมัน above baseline สอง A ไปเก้าสิบเก้าขั้นด้วยนะปัญหา ผมว่ายำคู่นี้ยำอีก เปลี่ยนจากชื่อคลิปเป็นสิบอันดับตัวละครที่ชนะทั้งดราก้อนบอลเป็นสิบตัวละครที่ยำทั้งดราก้อนบอลดีไหมวะ
แข็งแกร่งกว่า
พอพอพอรัดรัดรัดแม่ง
ตัวเองจะง้างหมัด เอาเป็นว่ามึงชนะไปเถอะ
อธิบายก็ลบแนวคิดอยู่ดีแหละ
หากพูดถึงตัวละครที่ทรงพลังมากที่สุดในซีรีส์ลูซิเฟอร์คงต้องนึกถึงพระเจ้าเป็นคนแรกอยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้านั้นสามารถสร้างจักรวาลและเส้นเวลานับอนันต์ได้และพระเจ้าเองก็สามารถทำลายสิ่งที่ว่ามาได้อีกด้วยและไม่ใช่เพราะพลังทำลายอย่างเดียวนะครับที่ทำให้พระเจ้าชนะทั้งดราก้อนบอลมันเป็นเพราะว่า
เฮ้ย
speed ของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในระดับ omnipresent หรือก็คืออยู่ไปทุกหนทุกแห่งไม่มีใครในดราก้อนบอลหรอกครับที่มีระยะส่งผลถึงจักรวาลนับอนันต์
อันนี้มันก็พอได้อยู่นะเรื่องอธิบายว่า omnipresent ก็มีการเขียนไว้อยู่ว่าเออทำไมทำไมนะนะก็ยังมีการเขียนไว้อยู่ว่าตัวในดราก้อนบอลระยะไม่ถึงแต่ไอ้อันลบแนวคิดนี่กูรับเองไม่ได้จริงๆกูพูดไปกูพูดไปได้ทำไมว่าแล้วกูก็ไม่อธิบายด้วยแนวคิดมันคืออะไรลบแนวคิดมันคืออะไรในคลิปนั้นนะครับนะพูดไปเลยๆเออลบแนวคิดได้มันก็เลยชนะถึงดราก้อนบอลนะครับผมนะคุยเถอะนะครับกูทำไปได้ยังไงวะ
เพราะเซโอก็มี ตัวที่ห้าอาซิอุสและทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนี้สำหรับอาซิอุสผมไม่ทราบนะครับว่าจุดพีคสุดมันอยู่ในเวอร์ชันอะไร แต่หลังจากที่ผมถามรุ่นพี่ตามโปเกมอนเนี่ยพี่แกบอกว่ามันเอาทั้งของมังงะเกมบทสัมภาษณ์มารวมๆกันหมดงั้นผมก็ขออนุญาตไม่ลงลึกรายละเอียดก็แล้วกันขออภัยด้วยนะครับเพราะผมกลัวผิดพลาดนั่นเองโอเคต่อต่อโดยพลังของอาซิอุสเนี่ยผมขอไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะครับอะไรของกูเนี่ยเพราะมันเยอะมากและผมก็ยังอ่านไม่หมดอีกด้วย และเหตุผลที่อาซิอุสชนะดราก้อนบอลได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอาซิอุสมี speed ระดับ omnipresent อ่ะมาแนวนี้อีกแล้วใช่ไหมล่ะครับและตรงจักรวาลวิทยาที่อาซิอุสอยู่เนี่ยมันก็สูตรเดิมนะครับมีจักรวาลและไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานับอนันต์และอาซิอุสสามารถทำลายสิ่งที่กล่าวมาได้ทั้งหมดดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าระยะพวกในดราก้อนบอลมันส่งผลไม่ถึงอาซิอุส ตัวที่สี่ริมูรุเทมเพลสริมูรุสลามที่หน้าตาคล้ายผู้หญิงคนนี้แต่พลังไม่ได้ไม่ได้น่ารักตามหน้าตานี่เชียริมูรุมันสามารถกลืนกินแนวคิดของจักรวาลและเส้นเวลาได้และ speed ของริมูรุเนี่ยก็เร็วกว่าตัวในดราก้อนบอล
คือไอ้ตรงจักรวาลและเส้นเวลานับหมื่น ขอพูดก่อน ฟอรัมแม่งเล่นกูฟอรัมที่เขาคุยใน วี เอส Battle Wiki นะแม่งเล่นกูนะครับท่านผู้ชม ผมได้ไปหาอ่านตรงริมูรุเขาเขียนว่าจักรวาลวิทยาของริมูรุเนี่ยมันมีนับหมื่นจักรวาล นะฟอรัมบอกแต่พอไปอ่านดูในเรื่องจริงๆผมอ่านหลังจากที่ผมหลังจากที่ผมทำคลิปนี้ไปได้สองเดือน ใช่สองเดือนเพิ่งไปอ่านตรงพลังทำลายของริมูรุ มันบอกว่าสร้างและทำเอ่อสร้างอะไรว่า reset จักรวาลจำนวนนับไม่ถ้วน ได้เป็นหมื่นหมื่นครั้ง อืม พอไหม มันคือจำนวนนับไม่ถ้วน แต่แต่กูบอกว่าจักรวาลนับหมื่น แต่ครับยืนยันคุยนะผมพูดจริง โอ้ยสัตว์ไปไป
เวลาด้วยนะครับ เพราะมันสามารถเร็วกว่าตอนหยุดเวลาได้หนึ่งล้าน
พอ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 เลยไอ้ตรงความเร็วนี่ยิ่งมั่วเข้าไปใหญ่
ที่ง่ายๆคือทั้ง Db โมโนโค คานาเมะโลลิน้อยหืม
มาโดกะ
น้อยจริงเหรอ ขนาดตัวของมาโดกะนั้นมีขนาดตัวระดับ multiverse เลยนะครับ และจักรวาลในเรื่องของเธอมันก็มีอยู่นับอนันต์พูดง่ายๆก็คือเธอสามารถเดินมานั่งทับหรือใช้เท้าเหยียบทั้งดราก้อนบอลก็ตายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ
ใช้เท้าเหยียบ <laughs> ถามว่ามันจริงไหม ใช่ครับ มาโดกะทำได้ที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นใช้เท้าเหยียบหรืออะไรตบทั้งดราก้อนบอลทีเดียวตาย แต่จริงๆคือคือแบบ มันมีอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกดราก้อนบอลตีมาโดกะไม่ได้นั่นเองนะผมนะ ก็คือเอ่อ ในทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไร แอคห้าของมาโดกะเนี่ยที่เป็นตัวตัวหลุดไร้ไร้ตรรกะอะไรนะอืมครับผมนะ มันก็เลยตีไม่เข้า แต่คำอธิบายกูทำไมมันคำพูดกูทำไมมันดูแบบ มันดูเสี่ยวจังเลยว่าแบบ เหยียบเหยียบทั้งดราก้อน <laughs> ใช้เท้าเหยียบเนี่ยนะด้วยใช้ขนาดตัวเนี่ยนะ The fuck ทำไมมันดูเสี่ยวจังเลยว่าคำอธิบายช่างช่างมาเถอะ
ตัวที่สอง
เอามาทำไม tier หนึ่ง C เอามาทำไมกิลกาเมสจากเฟสมึงเอามาทำไมด้วย โคตรโคตรของโคตรพ่อโคตรแม่ยำเอาตัวระดับ เจ็ดแปด มิติมายำตัวระดับสี่มิติ ห่วย นะบอกไว้ก่อนเลย นะ เอา tier หนึ่ง C มายำคิดได้ยังไงอะนะ โอ้ ปวดหัวตัวเองจริงว่ะ
ตัวที่หนึ่งแล้วก็มาถึงตัวที่หนึ่งสักที
ไม่ อันนี้ยิ่งยำเข้าไปใหญ่ยิ่งค่อนข้างออกทะเลยิ่งเลอะเทอะยิ่งไร้สาระเข้าไปใหญ่ โยกิริทากาโต้เนี่ยนะ มิตินับไม่ถ้วนเลยนะ tier หนึ่ง B บ้าหรือเปล่า ไอ instant death ไอคำสั่งตายไอพูดพูดตายพูดตายอะไรเนี่ยไอไอแค่ใครคิดร้ายกับโยกิริก็ตายโยกิริอยากให้ใครก็ตายมึงอยากมึงเป็นเป็นควยอะไรมึงตายไปดิโยกิรินะพูดพูดคำเนี้ย เอาก็จริงอยู่ที่มันอ่าพูดคำเดียวมันตายทั้งดราก้อนบอลได้นะผมอันนี้คือความจริงเลย ต่อให้ตัดเรื่อง skill สั่งตายไปแม่งก็มิติสูงกว่าก็ตบทีเดียวก็ตายทั้งดราก้อนบอลอยู่ดีอะ แล้วถามหน่อยคือแบบ อืม คือรู้สึก ทำไมมันไร้สาระจังเลยวะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย ค่อนข้างที่แบบ มัน tier หนึ่งอะ tier หนึ่ง B มิตินับไม่ถ้วนอะ นั่นก็คือโยกิริทากาโตะทำไมก็ต้องทำเสียงนี้ด้วยวะโยกิริทากาโตะนะครับโยกิริทากาโตะคือตัวละครที่ตบได้ทุกตัวที่กล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับโดยความสามารถของปาโยคือการสั่งตายแบบไม่มีข้อแม้ไม่ว่าตัวละครเหล่านั้นจะเป็นตัวตนแห่งความว่างเปล่าหรืออะไรก็ตามฟื้นฟูระดับไหนหากพวกมันคิดร้ายกับโยกิริคนเหล่านั้นก็ตายแล้วครับและถ้าหากโยกิริมาเจอกับดราก้อนบอลสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโยกิริพูดว่าตายให้หมดซะทั้งดราก้อนบอลแม่งก็จะตายทันทีหรือไม่เซนโอหรือใครก็ตามในดราก้อนบอลคิดร้ายกับโยกิริคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นจะต้องตายในทันทีและนี่แหละครับคือหนึ่งในตัวบั๊กแห่งโลกของมังงะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนไปผมขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะมีพูดตะกุก
และก็จบไปแล้วกับการทำกับการ react สิบตัวละครที่ยำทั้งดราก้อนบอลนะครับผมนะไม่ใช่สิบตัวละครที่ชนะทั้งดราก้อนบอล เอาจริงๆคือถ้าพวกที่ว่าบอกว่าไม่ยำเนี่ยก็อย่างเช่นเกรแฮมนี่ไม่ถือว่ายำเพราะว่า tier ต่ำกว่าจริงๆนะผมนะแต่ชนะด้วย ability ที่ดีกว่าเครโทสก็ tier เท่ากันกับเซนโอในทางด้านของ สอง ซี นั่นเอง นะครับผมนะแต่ผมไม่มั่นใจว่าตรง สอง บี กับ สอง เอ นี่ถือว่ายำมากไหมแต่ ส่วนตัวผมค่อนคิดว่าค่อนข้างยำในระดับหนึ่งนะผมนะคืออะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรก็มาดูความเบียวของผมไม่ใช่เบียวหรอก มาดูความไร้สาระของผมเมื่อสองเดือนก่อน และในเมื่อ คลิปมันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำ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 คลิปของเจ้ามันเบียวมันไร้สาระมันยำกดที่สามจุดแล้วกดปุ่มลบไปเลย หายไปแล้วสำหรับคลิปสิบตัวละครที่ชนะทั้งดราก้อนบอลเพราะมันต้องลบจริงๆไม่ลบไม่ได้จริงๆพวกในคลิปแบบเนี้ย แค่สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างที่เป็นผลดีต่อช่องกูด้วยนะผมนะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ไอโต้ออโต้บอทไอเฟิร์สใครก็ได้ใน TikTok ที่เป็นเพื่อนกูนะผมนะหรือใน YouTube ไม่ไปกดไม่ให้หมดเลยนะผมนะไม่ไม่ชอบใครก็ไปกด dislike นะยกเว้นช่องกูนะผมนะ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้กัน See you yesterday อย่าลืมเป็นร้อนในให้ผม ชูมือครับผม ทำไมกูต้องกลับฮาร์เลเกอร์วะ